ส่องเลขเด็ด น้องพี ลูกชายบีมกวี จุดธูปจากงานทำบุญครบรอบ 16 ปีอาบิ๊ก D2B วันที่ 14 ธันวาคม 2566 เข้าใกล้วันสำคัญของเหล่าสายรักตัวเลขสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 คอหวยแห่ส่องเลขเด็ดกันยกใหญ่ ล่าสุดก็กลายเป็นคลิปวิดีโอไวรัลสนั่น เมื่อน้องพี พีทองธรรม ลูกชายฝาแฝดสุดน่ารักของคุณพ่อบีมกวี และคุณแม่ออยอฏิพรณ์ได้เผยเลขเด็ดจุดธูปที่ได้จากงานทำบุญครบรอบ 16 ปี การจากไปของบิ๊ก D2B โดยน้องพีเลือกธูปและจุดธูปด้วยตัวเอง เป็นธูปที่มีรูปพญานาคและมีข้อความนำโชคว่า ขอให้ถูกหวย เลขพี่มันเด็ด งานนี้บีมกวีก็เผยว่าถ้าเลขมันออกตรงก็ไปทำบุญให้บิ๊กเขาด้วยนะ นับว่าเป็นโมเมนต์อบอุ่นหัวใจระหว่างมิตรภาพความสัมพันธ์ที่ไม่เคยจางหาย แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตามสำหรับเลขธูปดังกล่าวก็คือเลข 802 จะเอาไปไขว้กันยังไงจะซื้อยังไงก็ตามใจคนเสี่ยงดวงเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ